สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสอง YouTube ครับ เกษตรแบบบ้านๆครับ มื้อนี้มากลนอกล้วยไปขายครับผม นี่ครับผมมากับคู่ใจเหมือนเดิมครับ ยันมาสามสิบเก้าแรงครับ ลุยทุกสภาพอากาศทุกพื้นที่ครับ ฝนตกไม่กลัวครับ กลัวอย่างเดียวครับ ติดลมครับ อ่าวันนี้นอกกล้วยครับครับ สวยๆครับ มีหลายสายพันธุ์ครับ แต่เน้นสายพันธุ์พื้นบ้านครับ ที่ต้านทานแมลงและโรค อันนี้ครับนอกกล้วยครับผมก้นขึ้นเต็มรถแล้วครับ นี่ครับนอกกล้วยครับ นี่สภาพป่ากล้วยผมครับผม มื้อนี้ฝนตกแห้งครับ เพิ่งจะมาแห้งช่วงผมมากลนอกกล้วยเนี่ยแหละครับ นี่ครับผม มีจำนวนจำกัดครับ ประมาณสองงานครับอยู่นี่ครับ นี่ครับผม คลิปนี้เอาไว้ก่อนเด้อครับผม ฝนตกแห้งแล้วครับผม ขอสวัสดีครับ